ค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักลงทุนทุกท่านนะคะและผู้ที่สนใจเข้าร่วมรับฟังการนำเสนอข้อมูลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะของบริษัท เอส เอ เอ็ม Development จำกัดมหาชนค่ะซึ่งจัดขึ้นโดยทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะดิฉันกฤติยาหงษ์หิรัญค่ะประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายบัญชีและการเงินนะคะและอีกท่านค่ะคุณพจน์ด้วงคงคามีนะคะประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารนะคะจะมาร่วมนำเสนอข้อมูลและก็ตอบคำถามนักลงทุนทุกท่านในวันนี้นะคะ การนำเสนอข้อมูลในวันนี้เราก็จะขอแบ่งเป็นสี่ช่วงนะคะ ช่วงแรกเราก็จะสรุปข้อมูลเหตุการณ์สำคัญของบริษัทช่วงที่สองก็จะเป็นภาพอุตสาหกรรมโดยรวมของพลังงานหมุนเวียนค่ะ ในช่วงที่สามก็จะเป็นการนำเสนอผลงานการดำเนินงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ส่วนช่วงสุดท้ายก็จะเป็นการนำเสนอในส่วนของกลยุทธ์แผนการดำเนินธุรกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ ส่วนช่วงสุดท้ายนะคะก็จะเป็นการตอบข้อซักถามของนักลงทุนนะคะซึ่งที่จะส่งคำถามเข้ามาในระบบ ซึ่งตอนนี้ถ้าท่านมีคำถามก็สามารถส่งเข้ามาได้เลยค่ะ โอเคค่ะงั้นขอไปเริ่มที่สไลด์หน้าแรกได้เลยนะคะก็เป็นการสรุปข้อมูลสำคัญของบริษัท หลักๆแล้วเดี๋ยวเราจะขอสรุปธุรกิจปัจจุบันนะคะแล้วก็ใน อนาคตที่เราจะกำลังดำเนินการเราก็จะขอแบ่งธุรกิจของเราออกเป็นสองกลุ่มนะคะ โดยกลุ่มที่หนึ่งเราก็จะเรียกว่าเป็นกลุ่มธุรกิจพัฒนาโครงการพลังงานโรงไฟฟ้าหมุนเวียนส่วนกลุ่มที่สองก็จะเป็นกลุ่มธุรกิจในการลงทุนนะคะ ภายใต้กลุ่มที่หนึ่งนี้นะคะเราก็จะประกอบไปด้วยสามธุรกิจนะคะเป็นธุรกิจ หนึ่งจุดหนึ่ง ที่เป็นธุรกิจการจัดหาสถานที่ตั้งนะคะแล้วก็ให้บริการในโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียน ส่วนธุรกิจ หนึ่งจุดสอง ก็เป็นธุรกิจพัฒนาโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนเพื่อจำหน่ายค่ะ ธุรกิจ หนึ่งจุดสาม นะคะก็จะเป็นธุรกิจการให้บริการพัฒนาโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนตามความต้องการของลูกค้าค่ะ ในส่วนกลุ่มที่สองนะคะเป็นกลุ่มธุรกิจลงทุนอันนี้เราก็จะประกอบไปด้วย สองจุดหนึ่ง เป็นธุรกิจลงทุนในโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียน ธุรกิจ สองจุดสอง นะคะเป็นธุรกิจที่ลงทุนในกิจการที่เกี่ยวข้องกับพลังงานนะคะ ส่วนธุรกิจ สองจุดสาม ก็จะเป็นธุรกิจที่ไม่เกี่ยวข้องกับพลังงานค่ะ ก็เหตุการณ์ที่สำคัญของบริษัทเรานะคะในปีที่ผ่านมา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นทางบริษัทเราก็ได้มีการเปลี่ยนชื่อค่ะจากเดิมเราชื่อบริษัท เอส เอ เอ็ม Energy Development จำกัดมหาชนนะคะเราก็เปลี่ยนมาเป็น เอส เอ เอ็ม Development จำกัดมหาชนนะคะเพื่อให้สอดคล้องกับการดำเนินธุรกิจต่อไปในอนาคตค่ะที่ไม่ได้มุ่งเน้นแต่การพัฒนาเกี่ยวกับพลังงานนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะเราก็ยังได้ขยายขอบเขตการดำเนินธุรกิจออกไปเป็นการให้บริการพัฒนาโครงการ ไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนและก็มีโซลูชันนะคะที่จะปรับปรุงประสิทธิภาพการบริหารจัดการสินทรัพย์ด้วยเทคโนโลยีวิเคราะห์ติดตามข้อมูล Big Data นะคะเดี๋ยวเราจะขอมาเล่ารายละเอียดต่อไปค่ะ ส่วน ในด้านของ ซี จี นะคะก็บริษัทของเราก็ได้รับการประเมิน อยู่ในระดับห้าดาวค่ะก็ถือว่าเป็นระดับที่ดีเลิศมาปีนี้ก็เป็นปีที่สองแล้วค่ะก็เราก็หวังว่าเราจะคงได้ห้าดาวต่อไปอยู่เรื่อยๆนะคะ ค่ะแล้วจากนั้นนะคะเราก็ปีที่แล้วเราก็ได้มีการออก warrant เป็นสองรุ่นนะคะให้แก่ผู้ถือหุ้นเดิมค่ะ ซึ่งตอนนี้ warrant ก็ได้ซื้อขายในตลาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็จะขอพูดถึงเรื่องการ ภาพรวมของพลังงานหมุนเวียนนะคะ โดยภาพรวมพลังงานหมุนเวียนทั่วโลกก็ยังมีอัตราการเติบโตที่ ค่อนข้างสูงขึ้นนะคะในทั่วภูมิภาคของ ทั่วโลกโดยเฉพาะทางด้านเอเชียที่มีสัดส่วนที่ มากที่สุดอยู่ มีอัตราการเติบโตที่สูงสุดแล้วก็มีแนวโน้มที่จะใช้มากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ก็เราก็รู้ได้จากแผนภาพอันนี้นะคะก็แต่ละประเทศก็ได้มีการตั้งเป้าหมายไว้โดยทำให้เรามั่นใจว่าธุรกิจพลังงานหมุนเวียนนี้นะคะก็ยังคงไปได้ดีในอนาคตค่ะ กำลังการผลิตไฟฟ้าหมุนเวียนในภูมิภาคเอเชียนี้นะคะก็ยังคง เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆต่อไปนะคะ เราก็ยังคงมีเป้าหมายที่จะพัฒนา ในกลุ่มประเทศอาเซียนนะคะ แล้วก็เราก็ยังต้องติดตามถึงนโยบายการสนับสนุนพลังงานของแต่ละประเทศเพื่อที่จะได้เข้าศึกษาและพัฒนาโครงการเพิ่มขึ้นต่อไปในอนาคตด้วยค่ะ แต่เป้าหมายของเราก็ยังคงอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นอยู่นะคะซึ่งถ้าเราดูในประเทศญี่ปุ่นและเป้าหมายของเขาก็ยังมีให้เราอยู่ ถึง ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่จะกว่าจะถึงเป้าหมายที่ประเทศเขาได้กำหนดไว้นะคะ ส่วนในปี สองพันห้าร้อย หกสิบสาม นี้พลังงานแสงอาทิตย์และพลังงานน้ำก็ยังเหลือปริมาณอีกเล็กน้อยที่จะครบตามเป้าหมายค่ะ ส่วนพลังงานความร้อนใต้พิภพนั้นก็เป็นโครงการที่พัฒนาได้ยากใช้เงินทุนที่ค่อนข้างสูงค่ะก็เลยทำให้ยังมีจำนวนอยู่ เอ่อมากอยู่นะคะ พลังงานลมนี้ก็มีอุปสรรคในการพัฒนาเนื่องจากว่ามีมลภาวะทางเสียงแล้วก็มลภาวะทางสายตาของประเทศญี่ปุ่นอยู่ค่ะ ส่วนพลังงานชีวมวลนี้ก็ยังมีความต้องการแล้วก็มีโอกาสในการพัฒนาได้อีกมากค่ะก็ยังคงเป็นประเภทพลังงานที่บริษัทก็ยังคงมุ่งเน้นในการพัฒนาโครงการในญี่ปุ่นต่อไปค่ะ อันนี้ต่อไปเราก็มาถึงด้านการดำเนินงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานี้นะคะ จากสไลด์หน้านี้เราก็จะเห็นว่า รายได้รวมนะคะและกำไรสุทธิของบริษัทตามงบการเงินนั้นก็เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วเล็กน้อยค่ะ ก็ สัดส่วนโดยที่สัดส่วนรายได้มาจากการบริการค่าเช่าและธุรกิจจัดหาสถานที่ตั้งและให้บริการที่เกี่ยวข้องก็อยู่ที่ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็รายได้จากการขายไฟก็อยู่ที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็รายได้อื่นๆที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนรายละเอียดของรายได้นะคะถ้า ดูลึกเข้าไปนิดนึงเราก็จะ รายได้จากการขายก็จะเป็นธุรกิจที่ลงทุนในโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนก็ยังคิดเป็น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งปี ซึ่งลดลงเล็กน้อยก็เนื่องจากว่ามีปริมาณฝนที่เยอะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ส่วนรายได้จากธุรกิจการจัดหาสถานที่ตั้งและให้บริการในโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนนี้ก็มีสัดส่วนอยู่ที่ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะก็เป็นรายได้บริการและเช่าซึ่งเป็นรายได้ประจำที่เราได้เท่าเดิมตลอดอายุสัญญาที่เรามีอยู่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีนี้นะคะ ส่วนรายได้อื่นๆก็เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวมก็ประกอบไปด้วยพวกดอกเบี้ยรับแล้วก็ค่าที่ปรึกษาก็อื่นๆนะคะ ค่ะ ส่วนอันนี้เราก็เป็นธุรกิจ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะที่จัดหาสถานที่ตั้งและให้บริการเราก็ยังคงมี อยู่ทั้งหมด สิบเจ็ด โครงการเท่าเดิมนะคะอยู่ใน ห้า จังหวัดทั่วประเทศไทยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นธุรกิจที่ หนึ่งจุดสอง ค่ะเป็นธุรกิจพัฒนาโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนเพื่อจำหน่ายนะคะ จากเดิมที่บริษัทเคยให้ข้อมูลเกี่ยวกับโครงการโออิตะที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะทั้งสองโครงการที่เรามีอยู่นั้นซึ่งเราก็ได้พัฒนามาระยะหนึ่งแล้วแล้วก็มีการเจรจากับนักลงทุนมาเรื่อยๆเพื่อที่จะส่งมอบนะคะ แต่ว่าก็ในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานี้เราก็ยังไม่มีการรับรู้รายได้ นะคะแต่ว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ที่เพิ่งผ่านมานี้เองนะคะ กลุ่มบริษัทก็ได้ทำการส่งมอบโครงการให้กับบริษัท Trading Company ของสัญชาติประเทศญี่ปุ่นที่เป็นบริษัทที่มีขนาดใหญ่ค่ะ แล้วก็ได้รับรู้รายได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วตามที่เราได้เสนอข่าวไปแล้วนะคะ ก็กลุ่มบริษัทก็ได้มีการขายบริษัทย่อยบริษัท Biomass Power ทรี แล้วก็ โฟร์ ค่ะ เพื่อที่จะซึ่งเป็น Project Company ให้กับนักลงทุนรายเดียวกันด้วยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นธุรกิจที่ให้ หนึ่งจุดสาม ให้บริการพัฒนาโครงการโรงไฟฟ้าหมุนเวียนนะคะ ตามความต้องการของลูกค้าค่ะ ซึ่งจากการที่บริษัทนะคะได้เข้าลงนาม ในการให้บริการพัฒนาโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานชีวมวลในประเทศญี่ปุ่นขนาดรวมที่หนึ่งร้อยเมกะวัตต์นะคะ กับลูกค้ารายหนึ่งไปเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมปีที่แล้วนะคะ ก็ขณะนี้บริษัทก็ยังคงอยู่ระหว่างการพัฒนาโครงการ โดยที่ยังไม่มีการรับรู้รายได้ตามธุรกิจนี้นะคะ เพราะว่าเราได้กำหนด milestone ไว้ว่าถึงขั้นความสำเร็จตรงไหนถึงจะรับรู้รายได้ได้ แต่เราก็ยังมีข้อจำกัดเนื่องจากเราเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นไม่ได้นะคะ ก็เราคือเราจะต้องแบบมีการสรุปกับเจ้าของที่ดิน แล้วก็มีการประชุมกับหน่วยงานราชการญี่ปุ่น ซึ่งตอนนี้เราก็มีการประชุมทางออนไลน์กันตลอด มันก็จะเกิดความล่าช้าในการตัดสินใจของทั้งสองฝ่ายนะคะ ก็เราคาดว่าเราจะเดินทางไปญี่ปุ่นได้ภายในกลางเดือนมีนาคมนี้หรือไม่ก็ช่วงปลายปี เพราะว่าทางญี่ปุ่นก็เพิ่งเปิดประเทศไปเมื่อวันนี้เองนะคะ เราก็จะรีบดำเนินการให้เร็วที่สุดค่ะ ส่วนต่อไปนะคะก็เป็นธุรกิจ สองจุดหนึ่ง ภายใต้ของ เอ่อ บริษัท เอส เอ็ม Solar Power One นะคะ เป็นโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ที่อยู่จังหวัดที่ลพบุรีค่ะ ก็ตามที่เราได้แจ้งไว้ว่า รายได้จากการผลิตไฟฟ้าลดลงมานิดนึงก็เนื่องจากปริมาณฝนนะคะ ส่วนหน้าถัดไปค่ะ ก็จะเป็นส่วนของโครงสร้างต้นทุนของเรานะคะ บริษัทก็มีต้นทุนขายค่ะ คิดเป็น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนรวมโดย ค่าใช้จ่ายหลักของเราก็จะมาจากการที่เราจำหน่ายไฟฟ้าโครงการพลังงานแสงอาทิตย์ ก็จะมีพวกค่าเสื่อมจากโรงไฟฟ้านะคะ แล้วก็ค่าดำเนินการบำรุงรักษาโรงไฟฟ้าค่ะ ส่วนต้นทุนการบริการและก็เช่าอันนี้คิดเป็น หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนรวมนะคะ ก็จะประกอบด้วย ต้นทุนการดูแลรักษาความปลอดภัย แล้วก็ดูแลความสะอาดของทรัพย์สินในบริเวณโครงการนะคะ แล้วก็ต้นทุนที่เกี่ยวเกี่ยวกับการพัฒนาโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนในต่างประเทศนั้นก็จะมี ค่าเช่าแล้วก็มีค่าสิ่งปลูกสร้างที่เราได้ลงอุปกรณ์ไปก็จะมีต้นทุน อยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สรุปกำไรขั้นต้นก็ยังอยู่ที่ เจ็ดสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นอัตรากำไรขั้นต้นที่ ตรงตามเป้าหมายที่ทางบริษัทได้กำหนดไว้ค่ะ แล้วก็จะเป็นค่าใช้จ่ายในการขายและบริการนะคะก็คิดเป็น สองเปอร์เซ็นต์ ของค่าใช้จ่ายรวมทั้งหมด ก็มีค่าจะเป็นค่านายหน้าการจัดหาที่ดินประสานโครงการนะคะค่าใช้จ่ายในการ สนับสนุนการขายนะคะก็จะมีค่าใช้จ่ายส่วนนี้เพิ่มขึ้นบ้างเนื่องจากกลุ่มบริษัท มีการใช้ในการ มีธุรกิจเพิ่มขึ้นนะคะเป็นธุรกิจที่ให้บริการกับกลุ่มลูกค้าเกี่ยวกับการปรับปรุงประสิทธิภาพระบบบริหารการจัดการด้วยทางเทคโนโลยีผ่านโซลูชันวิเคราะห์และติดตามข้อมูล Big Data เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ ค่าใช้จ่ายในการบริหารนะคะซึ่งเป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างสูงนิดนึงอยู่ที่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของค่าใช้จ่ายทั้งหมดค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยเงินเดือนพนักงานและผู้บริหารค่าเช่าสำนักงานค่าเดินทางค่าบริการวิชาชีพต่างๆนะคะ ซึ่งค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้นนิดนึงก็ค่ะก็เล็กน้อยเมื่อเพราะว่าเรามีค่าใช้จ่ายในการออก warrant นะคะก็ทำให้มีค่าใช้จ่ายตรงนี้เพิ่มขึ้น ส่วนหน้าถัดไปนะคะก็ เป็นกำไรสุทธิเราก็จะเห็น กำไรสุทธิของเรานะคะก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านบาทนะคะก็ยังเป็นอัตรากำไรสุทธิอยู่ที่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นจากปีก่อนประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ บริษัทแล้วก็บริษัทย่อยนะคะก็ยังคงมีนโยบายจ่ายเงินปันผลให้แก่ผู้ถือหุ้น ในอัตราที่ไม่น้อยกว่าร้อยละสี่สิบของกำไรสุทธิหลังหักภาษีเงินได้นิติบุคคลนะคะของงบการเงินเฉพาะกิจการและหลังจากหักสำรองตามกฎหมายที่กำหนดไว้นะคะก็ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับผลประกอบการฐานะทางการเงินแล้วก็สภาพคล่องนะคะความจำเป็นในการใช้เงินทุนหมุนเวียนแล้วก็แผนการขยายธุรกิจในอนาคตค่ะ โดยเงินปันผลนะคะเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราก็ได้มีการจ่ายปันผลระหว่างกาลไปคิดเป็นอัตรา ศูนย์จุดศูนย์สามเจ็ด บาทต่อหุ้นนะคะหรือเป็นจำนวนรวมทั้งหมดอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านบาทค่ะ นะคะก็แต่ทั้งนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราก็ยังไม่มี การจ่ายเงินปันผลที่จะเสนอต่อที่ประชุมผู้ถือหุ้นนะคะ เพราะว่าเราก็มีเป้าหมายที่จะใช้เงินตรงนี้เพื่อที่จะได้ขยายธุรกิจออกไปให้ตรงตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ค่ะ คราวนี้ก็มาถึงส่วนสุดท้ายนะคะในด้านของ งบแสดงฐานะทางการเงินนะคะ ทางบริษัทก็ได้มีการทยอยชำระคืนเงินกู้ให้กับสถาบันทางการเงินที่กำหนดตามที่ได้กำหนดไว้นะคะ ทั้งนี้บริษัทก็มีหนี้สินเพิ่มขึ้นจากรายได้รับล่วงหน้าและเงิน Advance Payment สำหรับโครงการสำหรับการพัฒนาโครงการในญี่ปุ่นค่ะ ก็จะทำให้สัดส่วนหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ เท่า ซึ่งเท่ากับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ โครงสร้างหนี้สินของบริษัทก็ประกอบด้วยเงินกู้ยืมระยะยาว หนี้สินที่เกิดจากสัญญาหรือรายได้รับล่วงหน้าค่ะ แล้วก็เป็นหนี้สินสัญญาเช่าที่ดินนะคะ นี่ก็มาถึงสไลด์ เรื่องแผนการดำเนินธุรกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สำหรับธุรกิจ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ เราก็มีแผนที่จะเจรจาขยายระยะเวลาการเช่าที่ดินในแต่ละโครงการเพิ่มขึ้นนะคะ เพื่อขยายระยะเวลาการให้บริการธุรกิจนี้ออกไปเพื่อจะได้มีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะสำหรับธุรกิจ หนึ่งจุดสอง และ หนึ่งจุดสาม ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนนะคะ บริษัทก็จะมุ่งเน้นพัฒนาโครงการตามสัญญาให้บริการพัฒนาโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานชีวมวลในประเทศญี่ปุ่นค่ะ ที่ได้ลงนามกับลูกค้าไว้แล้วนั้นนะคะ เพื่อที่จะสามารถทยอยรับรู้รายได้ ตาม milestone ที่เรากำหนดไว้ค่ะ ก็แล้วก็บริษัทก็จะมีแผนที่จะส่งบุคลากรไปประจำที่ประเทศญี่ปุ่นหลังจากที่สามารถเดินทางเข้าเข้าได้นะคะ ก็คาดว่าไม่น่าเกินเดือนมีนาคมนี้แน่นะคะ นอกจากนี้นะคะ บริษัทก็มีแผนการดำเนินธุรกิจ หนึ่งจุดหนึ่ง และ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง และ หนึ่งจุดสาม เนี่ยนะคะควบคู่กันไป ในกรณีที่เราสามารถหาพื้นที่ที่มีศักยภาพในการพัฒนาโครงการได้หลายโครงการและลูกค้ารับเพียงบางส่วนของเราก็จะ นำส่วนตรงนี้ไปพัฒนาต่อแล้วก็เสนอให้กับลูกค้าที่สนใจรายอื่นต่อไปนะคะ แต่ทั้งนี้เราก็ยังมุ่งเน้นที่จะพัฒนาธุรกิจ หนึ่งจุดสาม ตามความต้องการของลูกค้ารายเดิมเพื่อที่จะส่งมอบให้ได้ ให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็รวมถึงหาลูกค้ารายใหม่ให้ได้ค่ะ ธุรกิจ สองจุดสอง นะคะ เป็นธุรกิจที่ลงทุนในธุรกิจเกี่ยวกับพลังงาน บริษัทก็ยังคงที่จะ ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับปลูกไม้พลังงานที่เป็นผลิตเชื้อเพลิงชีวมวลอัดเม็ดนะคะ Food Pellet ตรงนี้ค่ะ ก็เนื่องจากความต้องการของโรงไฟฟ้าพลังงานชีวมวลนั้นยังมีอีกมาก แล้วก็ยังมีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ ทั้งนี้ก็ กระบวนการในการหาพื้นที่ ก็อาจจะต้องใช้เวลาเนื่องจากเราก็ยังเดินทางไปประเทศข้างนอกไม่ได้นะคะ ก็ถ้ามีความคืบหน้ายังไงทางบริษัทก็จะแจ้งให้ทางตลาดหลักทรัพย์ทราบต่อไปนะคะ เราก็ยังคงมุ่งเน้น พัฒนาธุรกิจ หนึ่งจุดสาม เพื่อที่จะได้พัฒนาโครงการส่งมอบให้กับลูกค้ารายเดิมให้ได้มากที่สุดอยู่ค่ะ ต่อไปเป็นธุรกิจ สองจุดสาม นะคะที่ไม่เกี่ยวข้องกับด้านพลังงานค่ะก็ของเราก็จะเป็นธุรกิจ Solution นะคะปรับปรุงประสิทธิภาพการบริหารจัดการสินทรัพย์ด้วยเทคโนโลยีวิเคราะห์ติดตามข้อมูล Big Data ค่ะ จากการที่คณะกรรมการบริหารนะคะได้มีการอนุมัติให้เข้าดำเนินธุรกิจปรับปรุงประสิทธิภาพระบบบริหารจัดการเป็น ทางด้วยเทคโนโลยีผ่าน Solution วิเคราะห์ข้อมูลและติดตามข้อมูล Big Data นี้นะคะ กลุ่มบริษัทก็ได้ลงนาม ในสัญญาอนุญาตให้สิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวในการใช้ซอฟต์แวร์วิเคราะห์และติดตามข้อมูล Big Data เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพระบบบริหารจัดการงานเฉพาะทางกับบริษัทคู่ค้าซึ่งเป็นผู้พัฒนาซอฟต์แวร์ โดยบริษัทได้เผยแพร่ไปทางตลาดหลักทรัพย์ไปแล้วเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นั้นนะคะ ตอนนี้ก็คือกลุ่มบริษัทก็ได้ไปหากลุ่มลูกค้าเป้าหมายที่เป็นทางด้านโรงพยาบาลทั้งของรัฐและก็เอกชนนะคะเพราะว่าทางบริษัทก็มองเห็นว่าระบบจัดการนี้สามารถไปจัดการระบบผ้าในโรงพยาบาลได้เพราะว่าระบบการจัดการผ้าในโรงพยาบาลนั้นมีขั้นตอนที่ค่อนข้างยุ่งยากค่ะ เจ้าหน้าที่ของห้องนะคะก็จะต้องมีการตรวจนับผ้าที่เหลือในแต่ละวอร์ดโดยใช้วิธีจดบันทึกทำให้มีระบบการบริหารจัดการผ้าที่ ค่อนข้างที่ช้าแล้วก็ไม่มีประวัติข้อมูลของผ้า นะคะซึ่ง solution อันนี้นะคะก็จะช่วยในการติดตามแล้วก็ตรวจสอบการใช้งานผ้าให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ ด้วยการ ผสมผสานระหว่าง เอ ไอ Software การวิเคราะห์ข้อมูลและติดตาม Big Data แล้วก็ Hardware อาร์ เอฟ ไอ ดี ค่ะ แล้วก็เมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสิบห้านี้นะคะทางบริษัทก็ได้มีการ ลงนามสัญญาใน Framework Agreement กับบริษัทรัฐเอ่อกับโรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งนะคะเพื่อให้ทดลองใช้ระบบ เอ่อตรงนี้โดยที่เราก็ไม่ได้มีข้อผูกมัดว่าจ้างในการให้บริการหลังจากโครงการทดลองนี้ได้สิ้นสุดลงค่ะ สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ กลุ่มบริษัทก็ยังคงมีแผนการที่จะเร่งเข้าติดต่อเอ่อทางโรงพยาบาลเพิ่มเติม เพื่อตั้งเป้าที่จะลงนามในสัญญาให้บริการกับโรงพยาบาลให้ได้มากที่สุดภายใน ปีนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็จะมีการพัฒนาและเพิ่มขอบเขตการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อให้ครอบคลุมไปยังถึงอุปกรณ์ทางการแพทย์เวรเปลและส่วนอื่นๆเพิ่มเติมในอนาคตด้วยค่ะ ก็นอกเหนือจากธุรกิจ Solution ตรงนี้แล้วนะคะบริษัทก็ยังมุ่งเน้นเข้าศึกษาธุรกิจแล้วก็โครงการอื่นๆที่เป็น Non Energy อยู่สักประมาณ สองถึงสาม โครงการนะคะ ก็จะมีการนำเทคโนโลยีอื่นๆเข้ามาช่วยในการดำเนินงาน แต่ก็ทั้งนี้เมื่อเราเข้าศึกษาข้อมูลต่างๆแล้วถ้าเห็นว่ามีศักยภาพและประเมินความน่าสนใจในการลงทุนบริษัทก็จะดำเนินการตามกระบวนการเข้าการลงทุนนะคะแล้วก็เผยแพร่ข้อมูลผ่านระบบตลาดหลักทรัพย์ต่อไปนะคะซึ่งอันนี้เราไม่ทราบคุณพจน์ด้วงมีอะไรที่จะนำเสนอเพิ่มเติมอีกไหมคะ
เดี๋ยวเรา
มีอะไรที่
เราลองดูคำถามไหมครับว่าตอนนี้จะมีคำถามอะไรบ้าง หรือไม่ลองนำเสนอ แล้วจบ
เผื่อคุณพจน์ด้วงอยากจะ
ก่อนไหมฮะ
พูดถึงอะไรที่
ได้ครับได้ครับผม
ชัดเจนกว่านี้ไหมคะ
ก็งี้ฮะก็เดี๋ยวผมอาจจะขอเรียนเรียนสรุปนะครับว่าแนวทางในการทำธุรกิจของเราในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับคือจริงๆแล้วตอนนี้ถ้าเกิดว่าดูจากโครงสร้าง โครงสร้างกำไรของเรานะฮะหลักๆแล้วเนี่ยเราจะมีกำไรจากธุรกิจ หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วก็ สองจุดหนึ่ง เป็นหลักนะครับโดยตอนนี้เรามีธุรกิจของเราเนี่ยแบ่งเป็นเป็นสองกลุ่มนะครับคือกลุ่มพัฒนาโครงการถ้าชื่อเรียกอย่างอย่างย่อยๆคือกลุ่มพัฒนาโครงการกับสองก็คือกลุ่มของการลงทุนโดยตอนนี้ ในปีหกสี่เนี่ยกำไรหลักๆเนี่ยจะมาจากธุรกิจ หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วก็ธุรกิจ สองจุดหนึ่ง แต่ในปีนี้โครงสร้างของกำไรเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปแล้วฮะคือจะมีกำไรเนี่ยเพิ่มขึ้นจากธุรกิจ หนึ่งจุดสอง และ หนึ่งจุดสาม เนี่ย เพิ่มมากขึ้นนะครับและในขณะเดียวกันเนี่ยเราจะจะพยายามเน้นนะครับเน้นให้เกิดกำไรจากธุรกิจ สองจุดสาม เพื่อให้สัดส่วนรายได้ของเราสัดส่วนรายได้และกับ กำไรเนี่ยฮะให้ตัวในธุรกิจ กลุ่มที่สองเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นเพื่อจะให้ สัดส่วนเนี่ย เลยขึ้นมามามาให้มันใกล้เคียงกันตามที่เราตามที่เราเอ่อตามที่เราเปลี่ยนชื่อบริษัทนะครับเพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยคือเราเปลี่ยนชื่อบริษัทมาเพื่อให้ไม่ได้เน้น การเป็นพลังงานอย่างเดียวนะครับเราจะเน้นการทำทำธุรกิจอื่นๆที่เป็นเป็นเป็น non energy ด้วยนะครับอันนี้คือเป็นเป็นภาพโดยรวมที่เราคาดว่าเราจะทำในปีหกห้านี้ นะครับผม เอ่อ ตอนนี้ยังไม่มี คำถามมาเราอาจจะเล่าอะไรไปเรื่อยๆนะครับคือตอนนี้เองเนี่ยก็คือว่าในปีหกห้านะฮะณ คิว หนึ่ง เนี่ยครับน่าจะมี มีการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆค่อนข้างที่ที่ ที่จะชัดเจนมากขึ้นนะครับเราก็จะจะเห็นกำไรที่มาจากธุรกิจอื่นเนี่ยเพิ่มมากขึ้น นะครับดังนั้นเองเนี่ยเอ่อ Oppday ครั้งหน้าเนี่ยใน ใน คิว หนึ่ง ฮะก็จะเห็น การเปลี่ยนแปลงแล้วก็จะมีแผนธุรกิจอื่นๆเนี่ยที่เข้ามาอีก ค่อนข้างเยอะยังไงก็เรียนเชิญนักลงทุนทุกท่านลองลองติดตามดูในในครั้งต่อไป ด้วยนะครับผมนะครับ ถ้าตอนนี้ ไม่ได้มีอะไรเพราะคิดว่าเราน่าจะพูด cover หมดแล้วนะฮะว่าเราทำอะไรบ้างในปีก่อนเรามีอะไรนะครับเราทำอะไรและในปีนี้เรากำลังจะทำอะไรต่อไปนะครับโดยเราจะเน้นสัดส่วนกำไรของเราเนี่ยให้ธุรกิจที่เป็นธุรกิจของการลงทุนเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเพื่อให้มีสัดส่วนใกล้เคียง ใกล้เคียงกับเอ่อใกล้เคียงกับสัดส่วนในการในการพัฒนา โครงการนะครับก็คือว่าง่ายๆคือธุรกิจกลุ่มที่หนึ่งกับกับกลุ่มที่สองเนี่ยน่าจะมีกำไรที่ พยายามให้มีกำไรเนี่ยและใกล้เคียงกัน นะครับอันนี้เป็นภาพรวมๆของปี หกห้านี้ครับผม
ก็ยังคงไม่มีคำถาม ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถ้ามีคำถามงั้นเรา งั้นเราปิดได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
โอเคงั้นยังไงอย่างนั้นทางผมและคุณเดยาขอขอบคุณมากนะครับทุกท่านยังไงขอบคุณครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มีคำถามนะ